ทางสวย
วันนี้ทริปสวจะพาทุกทุกท่านไป
อย่าไปมองเขา
ไหว้พระที่วัดเขาดินบางปะกง
อันนี้
จังหวัดฉะเชิงเทรากันนะครับ
อันนี้เอาพญาครุฑใช้ได้ทั้งเด็กด้วยป้องกันเนี่ยสัมภเวสีกันได้หมด นะเหมือนหมอปลาที่โด่งดังนะที่ บูชาพญาครุฑ และขอให้เป็นเศรษฐีคนใหม่ทุกคน ได้เป็นเจ้าภาพพระป่าหนึ่งกองหนึ่งร้อยบาท ขอโมทนากับ คุณลำพันธ์ มันทเสนและครอบครัว เป็นเจ้าภาพพระป่าหนึ่งกองหนึ่งร้อยบาท ขอโมทนากับนางวิจิตร เทศชื่ออะไรเนี่ยเนาะ
ได้อย่างหลายหลัก ทำไมกระไดทุกที่เลยต้องถือเขียนนะ
เอาเงิน เอาเงินของตัวเองมา
เอาเงินตัวเองมาทำบุญ มีเยอะไหม โอ้เก็บไว้เยอะจังนะเนี่ย
เมื่อกี้เขาบอกว่ารับแลกเงินด้วย ออกมา
อย่าลืมอย่าลืมจ่ายนะซองด้วยนะส่งไปรษณีย์อ่ะ <laughs>
เป็นเอา คนใส่ไม่ทันอ่ะ
เดี๋ยวไปหมดเลยนะไม่มีแบงค์ย่อย
มีแบงค์ย่อยนะ
นี่มาแบบเป็นถุงเลยก็มีแต่แบงค์แบงค์พัน
นะ
เหมือนคนนั้น เออดีละเอาคนในวัดอยากตังค์แล้วก็ไม่ให้หรอกในวัดว่าห้าม
ฝนตกนะจ๊ะ
สี่สี่ห้า ห้า
แบ่งสมบัติกันแล้ว แบ่งสมบัติกันแล้ว
ขอเจริญพร
ขอให้มี อายุวันโน สุขังพลังร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลนานเทอญ ขอเจริญพรญาติโยมขอเจริญพรญาติโยม
รัว
ขอเจริญพรญาติโยม ขอให้มี อายุ
แบ่งสมบัติกันแล้ว นะแบ่งสมบัติกันแล้ว
ขอเจริญพร
ขอให้มี อายุ
เอาลงไปอีกไป ลงมาอีกทีนึง ไม่ได้ ร้อนๆนุ่มๆ ไม่รู้ดิ เออ
ปิดยังไงอะ
ปสังฆานุภาเวนัสทธาโสเท ภาวันตุเม บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
โชคดีที่หนึ่งนี่นี่นี่เอ้าโชคดีที่หนึ่ง
อัพยาปัชชาโหน
เร็ว
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
เมื่อกี้ซื้อให้ย่าไม่อยากลอตเตอรี่เดี๋ยวได้ที่หนึ่ง
อนีฆาโหนตุ
ได้วันที่หนึ่ง
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์
เยี่ยมเยี่ยม
อืม
กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารัน จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
พันเท่าหมื่นเท่า
หนึ่งข้างหนึ่งข้างหนึ่งข้าง
อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคะรุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ ครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
สังฆังสรณังคัจฉามิ
อภิวาทนาสี
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตาโรธัมมา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลัง
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโลโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐ โกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา
แต่ก่อนนี้เคยมาวัดเขาดินไหมเนี่ย เคยมาวัดเขาดินไหม นั่งพักตรงไหนเหนื่อยก่อนนะ
อามุสหสมปิเนมิตาสาวุธันตังเมเมขลังสุติตโตระสเสนามารังทานานิธรรม
สิริ
วิธินาจิตวามุนิ
เข้าประตูระวังที่สั่นนะ
ตันเต
ลงระวังหน้าประตูก็ได้ลูกได้ไม่ได้ตรงนี้หนู
ชะสาภวตุเม ชยมังคลานิ
หนู หนูใส่เสื้อแดงมานี้มานี้เป็นผิดนะลูกเป็นตรงนี้ไอ้ผู้ชายนี่ถูกฉันเวียนทางนู้นแล้วถูกแล้วเวียนทางนี้เวียน
เขาเวียนทางไหน แล้ว เขาห่มผ้าเขาเวียนทางไหน
เวียนขวาครับ เวียนขวา
เวียนมาเนี่ยเวียน
ครับเวียนขวา ใช่ใช่ รอบแรกท่องอิติปิโสครับ แล้วเราฟังสวากขาโต สุปฏิปันโน สุปฏิปันโน
ตังคตมโนจิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิการตวานะกาตโมตรังอิวะกาปินิยาเจนายโทนวจนังชนะกายมาเจสันเตนะโส
หนูแค่เอาไปเอาไป ให้อยู่ตรงนี้โอเค
มวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทโพธังปัญญาปฏิปัสสลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิเทโพเสนะเทระภุชเกนะทปาปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหเท
รอบแรกอะไรนะลุงลืม
อิติปิโส
กินโซนะ
อ่ารอบสองสวากขาโต
วิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเต
สวากขาโต
ภวตุเม
สุปฏิปันโน
มังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลาอาถกาทายโยวาจโนเทนะติเมสารเตปตันเตหิตวานะเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมคังสังอธิกมายนโรสปัญโย โอ้โห เห็นไหม โนาโตหิตายสาภวานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันตังเกสีเสวัตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกาย
เนี่ยถ้าสมมติว่ายายปลูกเราเนี่ยมันปักเด็กสมมติว่าหนูเนี่ยตักลงมาวางไว้นะแล้วหนูก็ลงไป ลงไปจ้าต้องลงไปชั้นสองนะต้องไปเรียกโฆษกวันนี้วันนี้โฆษกเข้ามาต้องไปเรียกโฆษกว่าประกาศทีวีไปเขาคนฟังอยู่นี่
เดี๋ยวแล้วมีอยู่ไม่ไป
แต่ไม่มี
มีอยู่ไป
แต่จะบอกว่ามีอะไร
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนแล้ว
แล้วไปขามานี่มาลิฟต์มาเดิน
ขอให้ข้าพเจ้า
เดินขึ้นเดินขึ้นมาค่ะ
ขอเดินขึ้นมา
เดี๋ยวจะลงลิฟต์ค่ะเวลาลงลงลิฟต์
ขอให้ข้าพเจ้ามีอัตตานังรามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย
วันแล้ว
วันแล้ว
อ๋อหยอดเหรียญน่ะเหรอ
อย่าได้มีเวรต่อกันและกัน
เอ้าตู้ก็โยน
อัพยา
โยนเหรอ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
อนีฆา จงเป็นสุข อย่าได้มีความทุกข์กาย ขีอัตตานังปริหารัน จงมีความสุข
ปลาไปเก นี่อันใหญ่นี่ไง
ให้พ้นจาก
อันใหญ่ก็เป็นนู้นเลยล่ะ
อิทังเมมาตาปิตุนัง
ไงหาปลา
ตาโหตุมาตา ขอส่วนบุญนี้ แก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้า
ถ่ายรูปก่อน
จงสำเร็จ
อ่า
ทั้งหลายของข้าพเจ้า หลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานัง สุขิตาโหนตุ ครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้
เจริญพรจ้ะ
จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า
ฮะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้
แล้วก็ขอเชิญชวนและโยมมาถึงบริเวณนี้ก็ขอเชิญจ้ะ
จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
บูชาพระพรหมปิดทองลูกนิมิตบนโบสถ์
ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานัง
กราบพระประธานในโบสถ์ขอพรพระพรหมน้ำมนต์ละครที่บนโบสถ์จ้ะ
สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา
ขอเชิญนะคุณโยมนะ
ขอส่วนบุญนี้
แล้วไปสักการะ
จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง
ไปสักการะพระสารีริก
ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
ข้างล่างเป็นพระเจ้าตาก
อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ไม่ไม่ต้องขึ้นแล้ว
ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ
ก็เนี่ยแค่นี้ละ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ
ชอบทำบุญแล้วไม่พาไปนครพนม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
แหม
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสร นังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง
นี่
อ้าว
อ้าว กล้วยเหรอ
ภะคะวะตาธัมโม